ปีนี้ต้องลงหลายแหน่จักหน่อยไก่สิลงอันยาวพร้อมแฟนไก่แล้วว่ามันเฮ็ดง่ายกว่าอันกลมเนาะจ้าอันกลมกูในซูเปอร์มาร์เก็ตเพิ่นก็มีอยู่แต่แห่งเพิ่นสิมักกินอันที่เฮาปลูกเองอ่าอันที่เฮาปลูกเองแบบนี้จ้ะพี่น้องมันสิแซ่บแล้วมันก็สดๆออกมาจากสวนของ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุขนะคะมื้อนี้ก็มาพอกับไก่คือเก่าในช่องของไก่ไทย in ยู เค Channel มื้อนี้พาพี่น้องมา อยู่ในอุโมงค์หน้าบ้านจ้าพอดีพอดีพากันมาตั้งแต่ไปขายของมื้อนี้ก็ขายของดีคักนึงเนาะจ้าอยู่บูแฟเนาะเมื่อวานมื้อก่อนนี่ก็ไปแฮลโฟดอยู่อยู่ตลาดใหญ่เนาะจ้ามื้อนี้ก็เลยก่อนฝนสิตกเนาะจ้าไก่ก็เลยสิพาพี่น้องมา เอ่อ ปลูก บีทรูทกันเนาะจ้าวิธีปลูกบีทรูทที่บีทรูทจะมี วิตามินหลายๆอย่างแล้วก็มันสิเป็นบีทรูทน้องอีกก็มีเขาเอิ้นรวมเนาะรวมสีหลายๆสีเนาะจ้ามื้อนี้ไก่ก็เลยสิพาพี่น้องมา ลง บีทรูทกันเนาะจ้าก็เป็นวิธีที่บ่ได้ยุ่งยากหรอกจ้าแต่อยากสิเอามาแบ่งปันพี่น้องกันเนาะจ้า ตอนนี้อยู่อังกฤษกะเริ่มที่สิฮ้อนเข้ามาแล้วอากาศก็เริ่มที่สิฮ้อนแล้วเนาะจ้าแล้วตอนนี้ อยู่ ในอุโมงค์นี่กะสิบสี่สิบองศาเนาะจ้ากะฮ้อน มากๆเลยคัน ฮ้อนหลายต้นไม้ของเขาก็สิ เฉาแล้วก็เหี่ยวตายนั่นเองเนาะจ้าไก่ก็เลยต้องหาวิธีคุ้ม ผ้าให้หนาวก็ตายร้อนก็ตายจ้าพี่น้องเป็นอีหยังที่เอาใจยากมากๆเลยแต่เฮาก็บ่ถอยจ้าพี่น้องเฮาก็สู้คือเก่านั่นล่ะเฮาก็ปรับเปลี่ยนเอาเนาะจ้าเนาะหาวิธีเอานั่นล่ะจ้าพี่น้องก็เลย มันก็สิยากแหน่จักหน่อยแต่เฮาก็มักในทางนี้แล้วเฮาก็ คันเขารอดนั่นก็คือเฮาก็ภูมิใจในสิ่งที่เฮาได้ดูแลเขาแล้วแบบนี้แหมจ้าเฮามาเว้าถึงเรื่องดินกันก่อนนะจ้าดินที่ไก่ได้สิเอาลงปลูกเนี่ยจ้าพี่น้องอยู่สวนของไก่ไก่สิปลูกแบบอินทรีย์ไก่ก็สิลง อ่า หมักดินไว้ก่อนนะจ้าหมักดินไว้เกินสิเป็นปีเลยของไก่เนาะจ้าแล้วไก่ก็สิให้เป็นดินที่ร่วนซุยที่สุดเนาะจ้าแฟนไก่แล้วก็ได้พรวนดินให้ไก่เป็นที่เรียบร้อยก็เอารถมาตีให้มันร่วนซุยแล้วเนาะจ้าแล้วมื้อนี้ไก่ก็เลยสิมาลงบีทรูทก็สิมีบีทรูทเอ่อยาวแล้วก็บีทรูทสั้นเนาะจ้าสิรวมมิกแบบนี้เนาะจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งที่เฮ็ดกันเลยค่ะ
บัดพอเราตีดินเตรียมแปลงเตรียมดินอิหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า จากนั้นไก่ก็สิเอาคาดหรือกระจกเนาะจ้าพี่น้องมาเฮ็ดเป็นอ่าร่องๆไปแบบนี้ เพราะว่ามันสิได้ง่ายต่อการปลูกของเราเนาะจ้า อันนี้ก็จากประสบการณ์ของไก่เนาะจ้า ก็ได้ผลผลิตดีมากๆเลยเนาะจ้า สำหรับมือใหม่ที่บ่ทันได้รู้วิธีการปลูกบีทรูทก็บ่ได้ยุ่งยากเลยจ้า เฮ็ดดินร่วนซุย สารอาหารดีอยู่ในดิน ผลผลิตก็งอกเงยแล้วก็งามได้เนาะจ้า ไก่ก็สิเฮ็ดเป็นร่องๆหลายร่องแหน่จักหน่อยเนาะจ้า เพราะว่าไก่สิปลูกหลายเลย อ่าเป็นหยังไก่คือเฮ็ดเป็นร่องๆอ่าห่างๆกันเนาะจ้า บัดพอเขาใหญ่ขึ้นมาแล้ว เขาเป็นต้นแล้วไก่ก็สิได้พรวนดินกลบเอาดินกลบ อ่าโคนต้นให้ของเขาแล้วก็ให้เขาได้อ่าลงหัวจ้าพี่น้อง ก็เฮ็ดไปแบบนี้เลยเนาะจ้า จากนั้นเนาะจ้า นี่ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้สี่ร่องเลยเนาะจ้า จากนั้นไก่ก็สิเอาเม็ดบีทรูทลงไปเลยเนาะจ้า อันนี้สิเป็นบีทรูทรวมมิกซ์เนาะจ้า สิเป็นหลายๆสี สิมีสีขาว สิมีสีเหลือง แล้วก็สิมีสีแดง สิมีสีม่วงเนาะจ้า ก็สิหลายๆสีเลย ก็สิปลูกหลายๆสี อ่ามันสิเฮ็ดให้ลูกค้าตื่นตาตื่นใจเด้จ้า บัดพอเราเอาไปวางขายอยู่ตลาดนัดจ้า อ่าเอาลงเม็ดก็อย่าลงให้ติดกันเด้อจ้าพี่น้อง ลงให้ห่างๆกันแหน่จักหน่อย เพราะว่าอันนี้จากประสบการณ์ของไก่อีกคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่าไก่เคยลงหลาย อ่าลงติดกันน่ะจ้าพี่น้อง แล้วมันบ่ค่อย มันหัวน้อย มันบ่ได้หัวใหญ่เนาะจ้า เราก็อย่าลงหลายเด้อจ้าพี่น้อง จากนั้นเนาะจ้าไก่ก็สิเอาคาดหรือตามสะดวกของเราเลยเนาะจ้า ไก่ก็สิเอาคาดเอา อืมหัวคาดเคลียร์เคลียร์ดิน ให้เขากลบอ่ากับเม็ดอ่าบีทรูทบางๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้า ไก่ก็สิเฮ็ดไปแบบนี้เลยจ้า จากนั้นเนาะจ้า เราก็สิเอาหัวคาดตีๆอ่าดินให้เขาแน่นจักหน่อยเนาะจ้า บัดพอฝนตกมา มันก็สิบ่สะอ่าดินออกจากอั่นบีทรูทของเรานั่นเองเนาะจ้า ไก่สิบ่รดน้ำเนาะจ้า เพราะว่าฝนสิตกมาอยู่เนาะจ้ามื้อนี้ คันฝนบ่ตกมาคันอ่าคันเขาบอกว่าฝนบ่ตกก็พี่น้องก็สามารถเอาน้ำรดได้เลย แล้วก็รองอกเท่านั้นเนาะจ้า
วิธีลงอ่าบีทรูทเอ่อบีทรูทของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ก่อนฝนสิตกมาบัดพอเราก็ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ดินสำคัญก็คือดินเนาะจ้า ดินต้องร่วนซุย คันผู้ใดสิมีพื้นที่แบบเอ่ มีพื้นที่มีพื้นที่แบบที่ไก่มีแบบนี้เนาะจ้ะก็ให้พี่น้องพรวนดินดีๆดินโดยมูลสัตว์ดีๆเนาะจ้ะหรือผู้ใดสิเอาลงกระถางกะปลูกได้ง่ายๆคือกันแบบนี้ละจ้ะเอาคอมพอสใส่คอมพอสเนาะจ้ะคันผู้ใดบ่มีพื้นที่แบบนี้ก็เอาลงกระถางได้เนาะจ้ะเดี๋ยวคันมันงอกแบบใดไก่ก็สิมาอัปเดตพี่น้องเรื่อยๆเนาะจ้ะลงหลายจักหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่าไก่สิเอาไปดองแล้วก็เอาไปขายสดอยู่ตลาดนัดเนาะจ้ะเอาไปดองนี่ก็เป็นพิโคเป็นอิหยังก็เป็นของดองของอ่าวิธีเก็บวิธีถนอมอาหารแบบนี้ไก่ก็มีพาพี่น้องเฮ็ดแล้วเด้อจ้ะก็แซ่บมากๆแล้วก็ลูกค้าเพิ่นก็ติดใจมากๆปีนี้ก็ถือว่าอ่าดองของไก่ที่แฟนไก่เราไปขายตลาดนัดนะก็เบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะไก่ก็เลยต้องลงหลายแน่ปีนี้ต้องลงหลายแน่จักหน่อยไก่สิลงอันยาวพร้อมแฟนไก่แล้วว่ามันเฮ็ดง่ายกว่าอันกลมเนาะจ้ะอันกลมก็สิมีหลายสีคือกันจ้ะพี่น้องอ่าอยู่สวนใหญ่ไก่ก็สิไปลงอีกเนาะจ้ะก็อันนี้ก็สิเป็นมิกมิกเนี่ยเอาลูกค้าเพิ่นสิมักคักๆเลยก็คือเป็นโกลเนี่ยจ้ะเป็นเป็นสีเหลืองเนี่ยลูกค้าเพิ่นมักมากๆเลยจ้ะทีนี้เอาไปเอาปลูกผสมผสานแบบเนี้ยจ้ะพี่น้องปลูกมิกแบบเนี้ยอ่ามันสิแบบให้ลูกค้าตื่นเต้นแหมจ้ะพี่น้องอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเพิ่นก็มีอยู่แต่แห่งเพิ่นสิมักกินอันที่เฮาปลูกเองอ่าอันที่เฮาปลูกเองแบบนี้จ้ะพี่น้องมันสิแซ่บแล้วมันก็สดๆออกมาจากสวนของเฮาเองเลยแบบนี้แหมจ้ะเพิ่นก็เลยมักกันซั้นเด้ไก่ก็สิเอาคลิปอ่าเออเอาบ่ได้อ่าไก่ก็สิเอาอั่นรูปเนาะจ้ะรูปเก่าๆที่ไก่ได้เฮ็ดทุกๆปีเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะคลิปนี้คันเป็นประโยชน์กะสำหรับอ่าพี่น้องก็อย่าลืมเด้อจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อ กดติดตามเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆไก่ก็สิหาคลิปใหม่ๆคลิปดีๆมาฝากพี่น้องคือเก่าจ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ